โอ้ยสวัสดีนะคะเพื่อนๆ นี่คือ หิมะ ครั้งแรกของปีนี้นะคะ 2023 นะคะ หิมะปีแรก ครั้งแรกของปีนี้นะคะ <laughs> ทีนี้ก็ลำบากหน่อยนะคะเวลาไปทำงาน ตื่นขึ้นมาก็ต้องมาทำความสะอาดรถก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ารถบ่มีไอ้เขาเอิ้นอิหยังก่อ บ่มีไอ้ที่จอดรถเนาะ มันไม่มีที่จอดรถ ตื่นขึ้นมาเต็มเลยจ้า เมื่อวานตอนกลางวันยังไม่มีอะไรนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามา ตอนไหนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็อยู่ในบ้านตลอด โอ้ เบิ่งแหน่ยังมีคนปั่นจักรยานเซ้ยตุ้ย มาดูสภาพอากาศนะคะมาดูสภาพอากาศ ของ ช่วงหน้าหนาวหรือว่าหิมะร่วงนะคะ <laughs> บางหันบ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ่งตอนทำความสะอาดรถแล้วค่ะเนาะ เพราะว่าตื่นสวย <laughs> บ่มีเวลา ถ้าสิบ่มีมาคุมเฮ็ดตัวนี้อยู่ คือ เดี๋ยวจะไปงานไม่ทันนะคะ แต่ตอนนี้ ก็บ่ทันแล้วล่ะจ้ะ <coughs> แต่นิดๆหน่อยๆคือ บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ จริงๆแล้วก็ คือ เราก็บ่รู้ว่าในประเทศ norway มันเป็น <coughs> มันอาจสิบ่แม่นครั้งแรก ของปีเนาะค่ะเนาะแต่ในเขตที่สุพักอยู่เนาะค่ะเนาะ ในเขตที่สุพักอยู่มันเป็น <coughs> ครั้งแรกของปี 2023 เนาะค่ะนะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า <coughs> มันปกคลุมไป ขาวไปหมดแล้วค่ะ แสดงว่า หิมะก็มา <coughs> แฮงเติบทั้งคืนจ้ะ คันบ่ซั้นมันสิบ่หนาขนาดนี้ การแล่นของรถ กล้องอาจสิ <coughs> บ่เสถียรเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า คือถนน มันสิเป็นคือลูกรังเลยล่ะจ้ะ <coughs> เพราะว่าเขาบ่ทันได้มาเกรด ถ้าเขาบ่ทันได้มาเกรดถนนนี่ ถ้ารถแล่นทับมัน มันก็สิเป็นแบบขรุขระขรุขระไปเลยเนาะค่ะ เป็นคือจั่งบ้านเฮาก็เอิ้น มันสิแล่นแบบคล้ายๆสภาพถนนลูกรังเลยจ้ะ ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นช่วงหน้าหนาว บางเทื่อก็บ่แม่น บางเทื่อบ่แม่นว่าแต่สิต้องเอาหิมะออกจากรถเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อถ้ามันหลายหลายหลาย รถเฮาออกจากถนนบ่ได้ เฮาก็ต้องโกยหิมะออกจากถนนนำเด้อจ้ะ ตอนนี้กำลังจะขับรถไปทำงานนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 7:03 นะคะ ปกติแล้วจะต้องเข้างาน 7 โมงนะคะ นี่เลยเวลาไปแล้ว 3 นาที 4 นาทีแล้วนะคะ คิดว่าวันนี้ก็คงจะเข้างานสายประมาณ คิดว่าประมาณ 6 นาทีหรือ 7 นาทีเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราเข้าช้าเราก็ออกช้าได้เนาะค่ะ ก็เลย ไม่เท่าไหร่ แล้วอีกอย่างถ้าเกิดอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะคะเนาะ ถ้าอยู่ในช่วงหน้าหนาวนี่คือ เขาสิรู้บางครั้งอะ ถ้าเกิดมันเยอะแยะอิหยังสิแบบ มันเยอะมากบางเที่ย การที่เราสิออกจากบ้านอิหยังมันก็สิลำบากเนาะค่ะเนาะ เอาว่า บางครั้งก็ ถ้าเกิดมันเลตมากเราก็โทรแจ้งเขา เขาก็รู้เขาก็เข้าใจเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเราบอกว่า ฉันไปทำงานอยู่นะ แต่ฉันอาจจะเข้าช้าอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ระดับการขับรถก็ได้ 50 ค่ะ ประมาณ 50 ทุกอย่างต้อง safety ไว้ก่อนเนาะค่ะช่วงนี้ เพราะว่ามันอาจสิ <coughs> เพลินเข้าไปหากันได้เนาะจ้ะ <coughs> ถ้าเราเบรกเร็วก็เบรก ถ้าเกิดขับเร็วเบรก แรงเกินไปก็มันก็สิปัดได้ค่ะ ก็บ่ถึงบางเที่ยก็บ่ได้แม่นว่าขับเร็วถึงแบบ100อิหยังเดะขับ คำว่าเร็วของเรานี่ก็คือถ้าเกิด 70-80 แหน่ ถ้าเกิดหิมะมันหลายๆนี่ก็อันตรายอยู่จ้ะ เราเอา safety ชีวิตเราไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ตอนนี้ก็สาย 7 นาทีแล้วนะคะ เรายังไม่ถึงที่ทำงานเลย แสดงสรุปแล้วก็คือ <laughs> ปกติถ้าสูออกจากบ้านระยะนี้เนาะค่ะ คือจั่งใดก็ทันงาน บ่ซั้นก็ถ้าสายแหน่ก็สิประมาณแค่ 2 นาที หรือหยังประมาณนี้ 2 นาที 3 นาที อันนี้คือปาเข้าไป 7 นาทีแล้วยังไม่ได้เข้าที่ทำงานเลยนะคะ ก็คงสรุป